สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเรื่องความแตกต่างของภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ภาษาพูดนะคะ ก็จะเป็นภาษาที่ข้อหนึ่งเลยคือ มุ่งสื่อสารอย่างรวดเร็วเลย ก็เหมือนเราพูดกันกับเพื่อนๆเรานะคะ เพื่อนพูดอะไรมาเราก็รีบตอบโต้เลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นภาษาพูดนะคะ ข้อ 2 ใช้ภาษาไม่ประณีตค่ะ ข้อ 3 มักพูดคำไทยนะคะ ปะปนกับคำภาษาอังกฤษนะคะ หรือเลียนเสียงคำภาษาต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นภาษาพูดนะคะ การพูดเนี่ยไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้นะคะอันนี้ข้อที่ 4 แล้วนะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ การพูดเป็นการสื่อสารเนี่ยเฉพาะหน้านะคะ ข้อต่อไปคือการพูดเนี่ยเป็นการสื่อสารประจันหน้านะคะ ก็คือคล้ายๆกันเลยกับเฉพาะหน้า แต่อันนี้คือประจันหน้าก็คือต้องคุยกันแบบตัวต่อตัว ต้องเห็นหน้ากันนะพูดง่ายๆนะคะ หรือถ้าสมัยนี้ไม่เห็นหน้าก็ต้องวิดีโอคอลกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาษาพูดเหมือนกัน ต่อไปค่ะ การพูดปัจจุบันนะคะ ออกเสียงผิดเพี้ยนอันนี้มีปัญหามาก และอีกข้อหนึ่งที่มีปัญหามีวิวัฒนาการของภาษานะคะ ก็คือพูดสื่อความจากการพูดเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ ภาษาพูดผิดไม่ใช่แค่เสียงเพี้ยนแต่มันเพี้ยนไปตั้งแต่รูปคำเลยนะคะ รูปคำก็เพี้ยนแต่เอาความหมายมาเข้าใจกันได้นะคะ อย่างเช่นคำว่าจึ้งมากบงมากอย่างเงี้ยค่ะถือเป็นภาษาพูดนะคะ ซึ่งเราจะเอาไปเขียนไม่ได้นะคะ นักเรียนเนี่ยส่วนมากจะติดนะคะ เวลาเราใช้คำในออนไลน์ในระบบออนไลน์เนี่ยเราก็จะเห็นคำภาษาพูดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วในด้านของภาษาศาสตร์ เพราะว่าภาษาไทยของเราเนี่ยยังเป็นภาษาที่มีวิวัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะเรายังใช้อยู่สม่ำเสมอนะคะ ภาษาก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ให้เรารู้ทันภาษาว่าอ๋อ อันนี้เป็นภาษาพูด ถ้าเอามาเขียนตอบข้อสอบ หรือว่าเขียนเรื่องจากภาพเนี่ย เราไม่สามารถเอาภาษาพูดมาใช้ในการเขียนของเราได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาพูดก่อนเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นความรู้เกี่ยวกับภาษาเขียนนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันต่อค่ะเรามาต่อกันที่ภาษาเขียนกันบ้างนะคะว่าความแตกต่างระหว่างภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ แค่เอาปากกามาวงหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ภาษาเขียนนะคะไม่ใช่แค่เอาปากกามาเขียนเท่านั้นนะคะ แต่ภาษาเขียนข้อที่1เลยคือ มุ่งสื่อสารให้เข้าใจนะคะ ไม่เน้นความรวดเร็วนะคะ ข้อ2คือทำให้ ผู้อ่านเนี่ยรู้จักคิดและตีความนะคะ การเขียนคือทำให้คนอ่านต้องคิดและตีความ เพราะฉะนั้นคนเขียนต้องมีสตินะ ข้อต่อไปค่ะ มีการใช้ภาษาที่ประณีตกว่าการพูดนะคะ หรือประณีตกว่าภาษาพูดเยอะมากเลยนะคะ เราสามารถใช้คำที่ สละสลวยก็ได้ หรือเป็นคำที่มีความหมายโดยตรงโดยในอย่างเงี้ยค่ะ เอามาใช้ได้ แต่ต้องให้เหมาะสมกับระดับผู้รับสารของเราด้วยนะ ไม่งั้นเขาจะไม่เข้าใจนะคะ ถ้าลึกลับซับซ้อนเกินไปนะ ข้อต่อไปค่ะ มีการใช้ภาษาต่างประเทศ แต่อันนี้สำคัญเลยนะคะ ภาษาเขียนถ้าเราใช้ภาษาต่างประเทศ เป็นคำทับศัพท์ก็คือต้องไม่มีคำศัพท์บัญญัติภาษาไทยนะคะ แต่ถ้าหากว่าคำนั้นมีคำทับศัพท์ภาษาไทย เอ้ยไม่ใช่คำศัพท์บัญญัติภาษาไทยเนี่ยจะกลายเป็นโดนหักคะแนนทันทีเลยนะคะ คำ ภาษาต่างประเทศที่เราใช้ได้เลยเป็นคำทับศัพท์ก็อย่างเช่นฟุตบอล แบดมินตัน อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใช้ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นคำที่มีคำศัพท์บัญญัติอย่างเช่น คำว่าอะไรดี อย่างเช่นคำว่า air conditioner เราจะนิยมใช้คำว่า air ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราเขียนเราใช้คำว่า air ไม่ได้นะ เราต้องใช้คำว่าอะไรคะ เครื่องปรับอากาศอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ เขียนเนี่ยถือว่าเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ภาษาพูดอ่ะไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นการเขียนอันตรายนะคะ ถ้าเราเขียนผิดเราอาจจะโดนฟ้องร้อง ขึ้นโรงขึ้นศาลนี่แพ้เลยนะ ถ้าหากว่ามีลายลักษณ์อักษรขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะ ผู้เขียนนะคะสามารถค้นหาคำตอบที่ถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นการเขียนควรเขียนให้ถูกต้อง เพราะเรามีเวลาในการหาข้อมูลก่อนเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คือการเขียนเนี่ยเป็นการเขียนโต้ตอบกันแต่ไม่ประจันหน้ากันนะคะ ไม่ใช่ว่ามายืนใกล้ๆกันแล้วก็ส่งข้อความหากันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่ที่นิยมนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะเขียนอย่าลืมหาข้อมูลของคำคำนั้นด้วยนะคะ มีสติมากๆค่ะในการเขียนนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามคุณครูได้เลย วันนี้ก็สวัสดีค่ะ